กราบเรียนท่านประธานรัฐสภาที่เคารพ ผ่านไปยังสมาชิกผู้ทรงเกียรติ เมื่อกี้ท่านอดีตนายกชวนได้กรุณา ให้โอวาทกับกระผม รู้สึกเป็นเกียรติครับน้อมรับคำติ คำแนะนำ ข้อควรระวัง ที่ท่านได้พูด ท่านอาจจะรู้จักผมดีพอเพราะว่าท่านเรียกชื่อผมผิดไปในตอนต้น เศรษฐาครับเศรษฐาไม่ใช่เชษฐาครับ ท่านกรุณา บอก background ของผมให้กับเพื่อนสมาชิกอันทรงเกียรติว่าผมทำอะไรมาก่อน นะครับ ผมเองถึงแม้ว่าจะเป็นนักธุรกิจมาก่อน ผมยืนยันครับ ว่าการที่ผมมาเดินตรงนี้มาอยู่ตรงนี้ ผมรักประเทศชาติ ผมมีความต้องการ ที่จะเห็นพี่น้องประชาชน มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น การที่เข้ามายืนตรงนี้ ได้ดำรงตำแหน่งอันทรงเกียรตินี้ ได้มายืนในที่นี้ ในรัฐสภาทรงเกียรติ ผมมีความตั้งใจครับ ผมมาด้วยหัวใจที่เปิดกว้าง ผมมาด้วยความตั้งใจ ที่จะทำประโยชน์ให้ประเทศชาติ เข้าใจว่า ผมเองมีความ รู้ถึงขั้นหนึ่งเกี่ยวกับ ปัญหาที่พี่น้องเผชิญอยู่ ที่ท่านชวนได้กรุณาบอกมาว่า 7,500 กว่าชีวิตได้สูญเสียไป 20 กว่าปีที่ผ่านมา เป็นเรื่องที่ ผมเองผมก็เศร้าใจมาตั้งแต่ก่อนเดินเข้าสู่สนามการเมือง นะครับอย่าว่าจะ 7,500 เลยครับ ชีวิตที่ไม่ควรจะสูญเสีย1ชีวิต ก็ถือว่ามากเกินไปแล้ว สำหรับประเทศนี้ เราเห็นตรงกันครับ ว่าการสูญเสียไม่ควรจะเกิดขึ้น ส่วนวิธีการแก้ไขปัญหาหรือการเข้าใจถึงความลึกของปัญหาอาจจะต่างกันหรือวิธีการที่เราจะนำไปปฏิบัติต่อไปในอนาคต ผมมั่นใจครับว่ารัฐบาลที่มาจากประชาชน โดยพรรคร่วม11พรรค เราให้ความสำคัญกับความสงบสุข ในพื้นที่ภาคใต้3จังหวัด ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าการกระตุ้นเศรษฐกิจ การเลือกปฏิบัติ ก็เป็นข้อถกเถียงกันมานาน ผมเอง เท่าที่เข้ามาในวงการการเมืองก็ได้ยิน ท่านอดีตนายกชวนได้มีการกล่าวถึงเรื่องของการเลือกปฏิบัติ ผมคงไม่ไปถกเถียงกับท่านนะครับ แล้วก็น้อมรับ ข้อความที่ท่านได้พูดมา แต่ว่าผมก็มีข้อมูลของผมเหมือนกันนะครับ ว่ารัฐบาลพรรคไทยรักไทยสมัยก่อนเกิดวิกฤตสึนามิขึ้นมานะครับท่านนายกสมัยนั้นท่านนายกทักษิณเองก็ได้ลงไปพื้นที่ พร้อมกับข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ พี่น้องเอกชน หลายๆคน ซึ่งก็เข้าไปดูแลพื้นที่ ได้เข้าไปกินอยู่ที่นั่น ดูแลพี่น้องชาวภูเก็ตและจังหวัดข้างเคียงเต็มความสามารถ ที่ท่านสามารถทำได้ จนเป็นที่ชื่นชมของชาวโลก การเลือกปฏิบัติต่อพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งในประเทศไทย โดยผู้บริหารสูงสุดของประเทศ ถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่บังควร เราเป็นรัฐบาลที่มาจากประชาชนทั้งประเทศ ไม่ว่า รัฐบาลนี้จะมีสส ในภาคใต้หรือไม่มีก็ตามที เป็นความตั้งใจอันสูงสุดของผม ในฐานะนายกรัฐมนตรี ต้องให้ความเป็นธรรมต้องให้ความเสมอภาคต้องให้ความเท่าเทียม กับพี่น้องประชาชนคนไทย ทุกคนครับ ท่านประธานที่เคารพ ตั้งแต่ยังไม่ได้รับ อำนาจเต็มที่ในการบริหารจัดการแผ่นดิน จังหวัดแรกที่ผมลงไปคือจังหวัดภูเก็ต ถึงแม้ว่าพรรคเพื่อไทย หรือพรรคร่วมรัฐบาลไม่มีสสเลยแม้กระทั่งคนเดียว ผมให้ความสำคัญครับ กับจังหวัดภูเก็ตกับภาคใต้ ผมว่าการกระทำเป็นสิ่งพิสูจน์ได้ดีกว่าคำพูด ว่ารัฐบาลนี้ จะบริหารราชการแผ่นดินอย่างไร อีก2 อาทิตย์ก็จะลงไปตามงานอีกครับ ที่วันนั้นได้ลงไปฟังข้อมูลมา วันนี้สั่งการได้แล้ว เมื่อกี้ก็มีการประชุมเกี่ยวกับเรื่องนี้ ก็จะลงพื้นที่ไปอีก ไปดูเรื่องโครงสร้างพื้นฐาน ดูเรื่องความเป็นไปได้ ในการจะสร้าง สนามบินนานาชาติภูเก็ต ซึ่งทางทีมงานก็มีการเสนอแนะมาว่า เพื่อเป็นการเข้าถึงทั่วถึง เราไม่ควรจะใช้คำว่าสนามบินนานาชาติภูเก็ต เราอาจจะใช้คำว่าสนามบิน อันดามัน International ซึ่งจะควบคุมไปถึงจังหวัดพังงา กระบี่ ระนอง ซึ่งทั้ง4จังหวัดที่ผมกล่าวไปถึง ในเบื้องต้นแล้ว ไม่มีสสของพรรคเพื่อไทยอยู่เลยแม้กระทั่งคนเดียว ขอยืนยันนะครับ ว่าการมา ดำรงตำแหน่งนี้วันนี้ที่นี่ เจตนารวมของผมชัดเจนครับ จะเป็นนายกรัฐมนตรีจะนำพารัฐบาลที่เป็นของประชาชน คนไทยทุกคนครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณท่านนายกดีครับ ท่านรัฐมนตรีวราวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวง